อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิกมาเจ้านี้ที่ภาคเหนือช่วงอู้จ๋าวันนี้นะครับอย่างที่เกริ่นกันช่วงต้นรายการว่า
เจ้า อืม
มีโรคระบาดบัดเดี๋ยวนี้
หนักขนาดเลย
มีหลายคนพูดเรื่องละอ่อนน้อยบ่สบายพ่องเรื่องของโรคต่างๆพ่อง
อืม
แต่วันนี้เราจะมาอู้จ๋ากันนะครับ เรื่องของไวรัส RSV แล้วก็โรคไข้เลือดออกโดยเฉพาะในเด็ก
เจ้า
เนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับดรทรงยศคำชัย
แม่นเจ้า
หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
ป้ากันแถมแล้วเวลามีโรคระบาดเนาะเจ้า
ครับผม
<laughs> อู้ถึงเชื้อไวรัส RSV มาเดี๋ยวนี้เราไปที่ไหน โดยเฉพาะโรงเรียนถ้าไผที่มีลูกน้อยเนี่ยนะเจ้า
อืม ครับ
ก็จะได้ยินโรคเนี่ย RSV RSV เป็นโรคฮิตของละออนเนาะเจ้า
ครับ
ถ้าอู้ถึงไวรัส RSV เนี่ยมันมันคือจะไดมันแตกต่างกับไข้หวัดจะไดเจ้าหัวหน้า
อ่า RSV ก็คือเป็นชื่อย่อ
ครับ
อ
นะครับของเชื้อไวรัส
ืม
ที่ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจนะครับภาษาชื่อเต็มมันคืออ่า
เจ้า
Respiratory Syncytial Virus
อ๋
ครับ
นะครับเฮาก็
อืม
อ
ฮ้องง่ายๆ
อาร์ เอสวี
คนไทยของเฮา
ย่อเหีย
อาร์ เอส
อืม
อ่า
วี อะครับ แต่จริงๆแล้วชื่อเต็มคือโรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อ
ครับ
RSV ครับ
อ
ครับ
ก็คือเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่งนะครับ
ืม
อืม
เจ้า
โรคทางเดินหายใจอาการจะคล้ายกับไข้หวัดนะครับแต่ก็จะแตกต่างกันก็คือว่าจะมีไข้สูง
อืม อ่
ครับ
และก็ที่สำคัญคือจะไอไอนักไอแห้งๆเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าบ่ได้รักษา
า อืม
ถ้าปกติถ้าเป็นไข้หวัดเนี่ยประมาณ เจ็ด วันก็
ครับ
เจ้า
จะอาการดีขึ้นรักษาตามอาการพักผ่อนหนักๆ
อืม
เจ้า
อาการดีขึ้น แต่ถ้าเป็น RSV นี่คือถ้าบ่รักษาทันท่วงทีเนี่ยอาการจะหนักหายใจเหนื่อยหอบ
อืม
แล้วก็จะ
อืม
แม่น
ทำให้ละอ่อนเสียชีวิตได้ง่าย
ครับ
เพราะว่าจะจะพบมากในละอ่อนที่ต่ำกว่า
อืม
ห้า ขวบครับ
เจ้า
พอต่ำกว่า ห้าขวบนี่ภูมิต้านทานอะไรอย่างก็ยังน้อยอยู่เพราะนั้น
อ๋อ ครับ
บ่เยอะเนาะ
อาการจะรุนแรงครับ
อืม
อ๋อ เอาง่ายๆก็คือเหมือนเป็นไข้หวัด
ส
เป็นเชื้อหวัดชนิดหนึ่งแต่มีความ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
รุนแรงกว่าหวัดธรรมดา
ครับผม
อ๋อแปะ
อ๋อ
ถ้าบอกว่าเป็นเหมือนไข้หวัดนี่ถ้าสมมุติว่าเคยเป็นไปเตื้อนึงแล้ว จะสามารถเป็นได้แหมก็ครับ หรือว่า
อืม
เตื้อเดียวในชีวิต
อ่า เหมือน อ่า ไข้หวัดเลยครับ ติด
อืม
ถ้าสมมุติว่าร่างกายอ่อนแอ แล้วก็ไปในที่แออัดไปสัมผัสกับเชื้อก็จะสามารถเป็นได้เรื่อย
เป็น เป็นได้ตลอด
ก็คือสามารถเป็นได้ตลอด
ๆครับผม
แบบบ่เหมือนโควิด
อ๋อ
สิบเก้านะคุณ
บ่เหมือน
อืม
คุณธีรพงศ์ตีจะมีภูมิ
บ่มี
ขึ้นมาแหมน้อยหนึ่งอันอย่างจะอี้
ใช่ครับ
อืม
บ่ใจ อันนี้ก็คือไข้หวัดเลย
ใช่ครับ
เป็นได้ตลอด
ใช่ครับ
โอ้น่ากลัวขนาดครับ
เป็นได้ตลอดเหมือนไข้หวัดครับ
และการติดต่อของ RSV เนี่ยเหมือนไข้หวัดก็ครับ หรือว่า หรือว่าอย่างใด มัน มันติดต่อง่ายหรือว่าง่ายอย่างไรครับ
อ่า ติดต่อง่ายครับ เป็นโรคทางเดินหายใจนะครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอจามจากคนไข้ถ้าเขาไปสัมผัส
เจ้า
อ่า อ่า โดน โดนไอจามโดยตรง หรือว่าไปสัมผัสกับภาชนะ หรือว่าอุปกรณ์ที่ อ่า มี ละอองของ อ่า ที่เป็นไอจามนะครับ
ครับ
อืม
เหมือนกันเลยครับ เหมือนหวัด เหมือนโควิด
ติดได้
อืม
เหมือนกับโรคมือเท้าปากครับที่
เลย เจ้า
โอ้
จะติดลักษณะการติดเหมือนกันครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นการการติดต่อกันส่วนใหญ่จะผ่านจะผ่านสารคัดหลั่ง
ครับ
ครับผม
อืม
จะผ่านน้ำลายจะผ่านน้ำมูกอะหยังของผู้ป่วย ทีเนี้ยส่วนใหญ่กลุ่มที่เฮาปะเป็นกลุ่มละอ่อน ตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่บ้านเฮานี่มีนักกว่าเจ้าหัวหน้าเจ้า
จริงๆแล้วโรคนี้ติดได้ทุกทุกวัย
ทุกวัย
ครับ
นะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาการจะบ่ค่อยรุนแรง
อ่า
อืม
อืม
นะครับแต่ก็จะสามารถแพร่แพร่กระจายเชื้อให้ละอ่อนได้เหมือนกันแต่ละอ่อน
ครับ
อ๋อ
เนี่ยจะมีอาการรุนแรงโดยเฉพาะต่ำกว่า ห้า ขวบอย่างที่บอกไปนะครับ
เจ้า
แต่ว่าในส่วนของผู้สูงอายุ
ครับ
ถ้าอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นเบาหวาน
อืม
โรคไต อ้วน ติดเชื้อ เอช ไอ วี อย่างเงี้ยครับ
เจ้า
ก็จะทำให้เกิดอาการหนักได้เช่นเดียวกัน
อ่าหมู่นี้คือกลุ่มเสี่ยง
อ๋อ
ใช่ครับ
แสดงว่าทำมันคล้ายๆกับโรคโควิด
อ๋อ
สิบเก้า เอี่ยวครับที่
อืม
อืม
ยิ่งอายุนักก็จะมีอาการมากอายุน้อยก็มีอาการมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยอาการโดยรวมของมันเนี่ยครับที่หันว่า
อืม
อืม
ชัดๆเลยว่าอันนี้คือ อาร์ เอส วี แล้วมีอะไรอย่างพ้องครับ
อ่า เดี๋ยวผมอันย้อนคำถามตะกี้นะครับ
เจ้า
อ่า
เรื่องของสถิตินะครับ
เจ้า
ครับ
ก็คือในส่วนของ อ่า กรมควบคุมโรคเปิ้นก็ได้รายงานออกมานะครับ ว่าปีหนึ่งเนี่ยก็จะพบผู้ป่วย อาร์ เอส วี เนี่ยประมาณปีละประมาณ สี่พันห้าร้อย คนถึง ถึง ห้าพัน คนนะครับ
โอ้
แต่สำหรับในจังหวัดเชียงใหม่เราก็มีการเฝ้าระวัง
หนักเหมือนกัน
ครับ
อยู่นะครับ
เจ้า
โดยเฉพาะในช่วงเนี้ยครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะพบ
อืม
อ่า ผู้ป่วยโรคนี้หนักขึ้นนะครับ
ครับ
เจ้า
อย่าง อย่างที่ท่านพิธีกรบอกว่า เออ ไปโรงยาจะหันก็ละอ่อนในช่วงนี้นะครับ
อืม
แม่นเจ้า
อันนี้อันกำลังอยู่ในช่วงการระบาดนะครับ
แพร่ระบาดอยู่
ครับ
ใน อ่า จากการเก็บข้อมูลของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลของรัฐนี่ก็ประมาณวันละประมาณ อ่า ห้าถึงสิบ รายนะครับที่
ห้าถึงสิบราย
วันละห้าถึงสิบ
ที่
ราย
ออก
อันนี้คือ
อ๋อ
อัน อัน
เฉลี่ย เฉลี่ย
อ๋อ
เฉลี่ย
สัปดาห์ละห้าถึงสิบ
ครับ
ราย
อ๋อ
อันนี้คือเฉพาะคนตีไปหาหมอแล้วก็หมอตรวจแล้วว่าเป็นอาร์เอสวี
นะครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนจะหนักหน่อยนะครับประมาณสัปดาห์ละประมาณ
อืม
สิบถึงสิบสอง รายนะครับอันนี้
โอ้โห
โอ้โฮ
ที่เข้าสู่ระบบของการรักษานะครับ
ครับ
เจ้า
ก็แต่ว่าอย่างใดก็ตามโรค โรค อาร์ เอส วี เป็นโรคที่ อ่า จะมีปัญหาในเรื่องของการรายงานการเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าบ่
ครับ
อืม
ได้เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวัง ถูกประกาศเป็นโรคเฝ้าระวังเตือนนะครับ เพราะ
เจ้า
ครับ
ฉะนั้น อ่า ใน ในส่วนของจังหวัดเราจะเฝ้าระวังที่เป็นคลัสเตอร์ หรือว่าเป็นกลุ่มก้อนนะครับ
อืม
อืม
อ่า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอประมาณ อ่า ปีละประมาณ สองถึงสาม คลัสเตอร์ นะครับซึ่งทางโรงเรียนหรือว่าทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพิ่งจะแจ้งมาให้กับสำนักงาน
ครับ
อืม
สาธารณสุขจังหวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นการเฝ้าระวังนะครับ
เจ้า
ปัญหาในการ อ่า เฝ้าระวังโรคก็คือว่าเวลา ละอ่อนผู้ปกครองพาเข้าโรงเรียนนะครับก็จะเอ้ยขออภัยครับพาเข้าโรงพยาบาลครับ
อ่า เจ้า
ครับ
เราจะมีแค่เฉพาะที่อยู่ที่เป็นที่อยู่ของเปิ้ล
อืม
นะครับ
ก็คือภูมิลำเนา
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าเราน้องคนนี้มาจากโรงเรียนไหนแล้วมีการระบาดในโรงเรียนตรงนั้นก่อครับ
ครับ
อ๋อ
ตรงนี้ต้องขอฝากให้คุณครูนะครับ
เจ้า
อืม
ทางครูอนามัยหรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่งถ้าเจอละอ่อนที่มีอาการของโรค
ครับ
RSV หรือว่าผู้ปกครองโทรแจ้งอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วมีละอ่อนที่มีอาการคล้ายๆกันอย่างน้อยก็คือมากกว่าห้าคนขึ้นไป
ครับ
เจ้า
คือโทรมาแจ้งที่สำนักงานกลุ่มงานควบคุมโรคของผมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับเราก็
อืม
เจ้า
จะมีทีมลงไปตรวจสอบดูดูแลควบคุมโรคให้
ครับ
เขาต้องปิดโรงเรียนก็เจ้าถ้า
นะครับ
เออ
เกิดปะว่าในชั้นเรียนนั่นมีคนเป็นนักกว่าห้าคน
อืมมีคนป่วยอืม
ครับมันจะมีเกณฑ์ของมันอยู่นะ
ครับ
อ๋อ
ครับว่าถ้าเจอในห้องนี้มากกว่าห้าคนปิดสามวันเพื่อทำความสะอาดอย่าง
อ
ครับ
เงี้ยครับถ้าเจือนักกว่ากี่ห้องเนี่ยครับก็จะปิดอันนี้อันนี้เราจะให้คำปรึกษากับทางโรงเรียนแห่งกรรมหนึ่งครับ
ม เจ้า
ครับ
อ่ะอย่างที่หัวหน้าบอกว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องการก็คือข้อมูล
มันจะมีเกณฑ์อยู่
อืม
ว่าละออนติดเป็นติดการติดเชื้อติดเชื้อ S เอ่อ อาร์ เอสวีเนี่ยอ่าอยู่โรงเรียนไหนที่ไหน
อาร์ เอสวี
ครับ
จะได้
ครับ
สำคัญที่สุดคือผู้ปกครอง
ครับ
เวลาผู้ปกครองป้าละออนไปหาหมอแล้วพอหมอตรวจมาพบว่ามีเชื้อเนี่ย อาร์ เอส วี เนี่ยต้องโทรแจ้งครูประจำชั้น
ครับ
อืม
เปิ่นจะได้มีข้อมูลแล้วเปิ่นจะได้
ใช่
ครับ
ส่งต่อมาให้กับหน่วยงานของเรา
ใช่ครับผม
จะได้ฮู้ว่า
ครับ
อืม
เออตอนนี้มันมีการระบาดนักน้อยหมอกใด
มัน แม่น ๆเพราะว่า
อา
เนาะ
ละอ่อนเนี่ยอยู่โรงเรียนนักหรืออยู่บ้านนะครับ
อืม
แม่น
แล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันในห้องเรียนเนี่ยละอ่อนน้อยตึงเล่นกันตลอดนะครับ แล้วก็
ใช่
อืม
มีโอกาสที่จะติดเชื้อนัก
อืม
ถ้าสามารถสโคปได้ว่ามาจากโรงเรียนไหน มาอยู่ตรงใดพ่องเนี่ย มันง่ายต่อการควบคุมโรคแล้วก็ป้องกัน
ใช่ครับผม
อืม
การระบาดได้ดีกว่านะครับเนาะ
ใช่ครับ
แม่น
อืม
ทีนี้อาการของโรคก็คือจะเหมือนไข้หวัดเลย
อืม ครับ ครับ
นะครับ
เจ้า
อ่ามีไข้มีไข้นะครับไอจามมีน้ำมูกน้ำลายอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมือนไข้หวัดแต่ข้อข้อเสียของของ
อืม
RSV ก็คือว่าถ้ารักษาไม่ทันนะครับก็จะทำให้เราอ่อนนะมีไข้สูงมาก
เจ้า อืม
มากกว่าสามสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ไอไอจนละอ่อนบางคนไอแรงจนอาเจียนเลยนะครับ
โอ้ ครับ ครับ
เจ้า
อ่าแล้วก็มีหายหลังจากนั้นก็คือหายใจเหนื่อยเหนื่อย
อืม
หอบ
หอบนะครับ
ในหอบอืม
อืม
อ่าหายใจออกมามีเสียงวีดวีดวีดอย่างเงี้ยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะหน้าเขียวแล้วก็บายากอาหารครับอันนี้ที่
อืม ครับ ครับ
อืม
สำคัญบายากอาหารแล้วก็จะมีอาการหน้าเขียวแล้วก็เหมือนขาดขาดออกซิเจนนะครับแล้วก็ทำให้อ่าระบบหายใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตได้
ออกซิเจน โอ
โอ้
ครับ
้
ถ้าเกิดว่ารักษาบ่ทันเนาะเจ้า
ครับ
ใช่ครับ
อัน
รุนแรง
อันนี้พอคุณหมอบอกว่ามีลักษณะของโรคที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ย คือระหว่างตั้งแต่เกิดโรคไปจนถึง
อืม
ถึงระยะที่รุนแรงเนี่ย มันใช้เวลานานกว่าครับ ในละอ่อนน้อยเนี่ย
ครับระยะฟักตัวหลังจากที่สัมผัสเชื้อแล้วก็ประมาณ
ครับ
สี่ถึงหก วันนะครับพอ
ครับ
อืม
มีอาการปุ๊บก็เริ่มมีอาการมีไข้มีเหมือนเหมือนหวัดทั่วไปนะก็ประมาณ
อืม ครับ
เจ้า
หนึ่งถึงสาม วันนะครับถ้าบ่ได้รักษาทันท่วงทีก็จะเริ่มลงปอดลง
ครับ อืม
อืม
เปิ้นฮ้องว่าระบบหายใจ ส่วนล่างนะครับ
ครับ
ลงปอดก็ทำให้ปอดอักเสบ
เจ้า
แล้วก็มีอาการอย่างที่ว่า
อ่ะแม่นเพราะว่าถ้าบัดตันสังเกตมันคือไข้หวัดธรรมดา
ก็คือ แม่น
ใช่
ยังยังตีบ้านมีลูกสาวน้อย
ครับ
อืม
เหมือนกันนะเจ้า ก็เป็นอยู่ตอนนี้
อืม
ติดเชื้ออยู่ตอนนี้ อาการเริ่มแรกคือเป็นหวัดธรรมดานี่เลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าลงปอดไปแล้วนี่คือยุ่งเลยเนาะเจ้า
ใช่
ครับ
หัวหน้าเจ้าอ่าเพราะฉะนั้นอาการก็จะมีมีสองระดับ
ครับผม
ระดับที่มันยังมาตันลงปอดเตื้อกับที่มันลงปอดไปแล้วนี่ก็จะรุนแรงเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
คือถ้า
การรักษานี่เราต้องรักษาจะได้เจ้ารักษาตามอาการ
อ่า ถ้า ถ้าสงสัยนะครับ มี อ่า โรคหวัดเป็นเป็นอาการหวัดนะครับ
ครับ
แต่ว่ามีไข้สูง
เจ้า
ปกติหวัดทั่วไปเนี่ยคือไข้บ่สูงเท่าใดหรือว่า
ครับ
อ่าไข้ต่ำๆเจ้า
บ่มีไข้เลยนะครับ แต่ว่านี้ถ้ามีไข้สูงก็คือรีบพาเข้าสู่ อ่า การรักษาในโรงพยาบาลเลยนะครับ
ครับ
คุณหมอก็จะมีตัวอัน
อืม
test kit นะครับที่จะตรวจสอบ
ครับ
แล้วก็เพื่อจะวินิจฉัยว่าเป็น
เจ้า
เชื้อ RSV ก่อนนะครับ ก็มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆนะครับ
อืม
ครับ
เจ้า
แล้วก็ อ่าเปิ้นก็จะทำการรักษาตามอาการ เนื่องจากว่า RSV ก็ถือว่าเป็นโรคที่ เอ่อ อุบัติใหม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ยังบ่มีในเรื่อง
เจ้า
อืม
ของการรักษาเฉพาะอยู่ระหว่างที่ เอ่อ ทางทีมแพทย์กำลังศึกษาค้นคว้าอยู่นะครับ
ครับ
ยังบ่มีวิธีการรักษาโดยเฉพาะนะครับ
อืม
แล้วก็บ่มีวัคซีนตัว
อืม
บ่
มันมี
นะครับ
มีวัคซีนป้องกัน
วัคซีนตัวอืม
ใช่ครับเพราะนั้นก็คือรีบพา
อ่า
อ่า บุตรหลานของ ของเราเข้าไปสู่ระบบการรักษาแพทย์จะดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้าสมมุติว่ามีไข้เปิ้นก็จะให้ยาลดไข้
ครับ
เจ้า
มีเสมหะก็ให้ยาละลายเสมหะ หรือว่าเคาะปอด หรือว่ามีการสูบ อ่า เสมหะ
ครับ
น้ำมูกออกเนี่ยครับ ก็จะ
อืม
อืม
ช่วยให้ละอ่อนหายใจได้คล่อง แล้วก็อยู่กับมือแพทย์แล้วเนาะ
ครับ
ถึงมือหมอแล้วครับสบายใจแล้ว
เจ้าสบายใจละ
ให้
ครับ ก็จะได้ดูตามอาการ
อ่า
ครับคล้ายๆกับว่ามีอาการอะไรอย่างรักษาตามนั้นเดี๋ยวร่างกายจะค่อยๆดีขึ้นเองเนี่ยครับ
ได้ครับ ครับ ครับผมใช่ครับ
อันนี้ต้องถามว่าแล้วบัดเดลนี่มันมีเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่โดยบางบางพื้นที่เนี่ย
อืม
อืม
เขาก็พูดถึงว่าลูกหลานเนี่ยก็เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ตัวอันนี้มันมีความสัมพันธ์สอดคล้องกันครับระหว่าง ไอ ซี กับไข้หวัดใหญ่นะฮะ
ครับ ก็คือเป็น เป็นคนละเชื้อกันนะครับแต่อาการ
ครับ
เจ้า
คล้ายกัน แต่ว่าจะต่างตรงที่ว่าถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่จะมีครั่นเนื้อครั่นตัวปวดตามเนื้อตามตัว แล้วก็ไข้สูงตลอดเนี่ยนะครับ
อ
ครับ
อ่า ตัวตอนนี้มันมีระบาดในโรงเรียนก็คือทั้ง
ืม
RSV ทั้งไข้หวัดใหญ่
ครับ
ทั้งไข้เลือดออกมือเท้า
ไข้เลือดออก <laughs> มีหมดเลยเจ้า
ครับอืม
ปากนะครับ เพราะฉะนั้น
เออ
มัน อ่า ผู้ปกครองจะต้องอาจจะต้องแยกให้ออกนิดนึง
สังเกตอาการ
ครับ
สังเกตนะครับ
หน่อยหนึ่งเจ้า
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือต้อง อ่า กระตือรือร้นที่พาบุตรหลานไปหาหมอ
ครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าวันที่ เอ่อ เฮา เฮารักษาด้วยตนเองแล้วเราอ่อนมีอาการหนักปุ๊บเนี่ย บางทีไปถึงมือแพทย์แล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่สามารถช่วยได้ทัน
บ่ตัน
อืม
เพราะอย่างที่บอกคือยังไม่มียาในการรักษาเฉพาะ
เจ้า
ครับ
นะครับ ต้องรักษาตามอาการครับ
อืม
เพราะนั้นรีบนำเข้าสู่ อ่า ระบบโรงพยาบาล แพทย์เพิ่นก็จะตรวจทางห้องปฏิบัติการก็จะได้แยกว่าไข้หวัดใหญ่
อืม
อ่
กามือเท้าปา
ครับ
า
กกาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่ามันมีวิธี
เจ้า
อ๋อ
สังเกตของแต่ละ
ครับ
ผู้ปกครองนี่สำคัญเลยเพราะบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าเป็นหวัดน้อยเดียวไอน้อยเดียว
โรคอยู่ ครับ
เออ
ซื้อยากินก็ได้
อา
ใช่
แต่บางทีมันบ่หาย มันเป็น
ใช่
อืม
เรื้อรัง มันเป็นติ๊กๆแล้วมันเป็นหนักขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยเอาไปหาหมอจะได้ฮู้ว่าเป็นอะหยัง
อืม ครับ
เพื่อว่าเป็นโรคติดเชื้ออะหยังหมู่นี้มาก็จะได้แจ้งครู ละอ่อนคนอื่นก็จะได้ระวังตัวจะได้สังเกตตัวเก่าตัวเนาะ
ครับ
ครับผมใช่ครับ
เจ้า
เท่าที่ฟังคุณหมอบอกว่าอาการที่เหมือนกันทั้งหมดเลยสามโรคก็คือมีไข้สูง แสดงว่าถ้าสมมุติว่าบุตรหลานของท่านมีไข้น้อยๆ
อืม
อันนี้ยังบ่น่ากังวล ถ้ามีไข้สูงแล้ว อันนี้คือควรไปหาหมอทันทีเนาะ
ควรไปหาหมอทันที
อ่
เออเนาะ
ครับ
า
นะครับ
ก็เป็นเป็นข้อสังเกต
อืม
ไข้สูงนี่ก็คือ
อืม
สามสิบเก้า องศาขึ้นไปครับ
โอ้ก็ตัวฮ้อนสุดๆแล้วนะครับ
โห ถ้าสี่
<chuckles>
อันนั้น
สิบนี่จะจักแล้วนะเจ้าคุณ
จะจักแล้วครับ
ครับ
หมอ
ครับ
โอ
อ๋อ
สามสิบแปด
้
สามสิบเก้า เนี่ยไปได้เลยครับ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่หัน
อืม
อืม
ลูกตัวเก่าสามสิบแปดกับโฮงยาแล้วครับ
<chuckles>
วัด
บัดเดี๋ยวนี้รีบไปเลย
วัดวัดทุกสามนาทีสามนาทีก็วัดสามนาทีก็วัดเอออันนี้คือคือข้อบ่งชี้ที่ว่าต้องเป็น
เออ อืมนะฮะอืมนะครับ
RSV ก็คือตีหันได้ชัดเลยก็คือเหนื่อยหอบ
ครับ อืม
ไอ
อืม
ครับ
ไอจนหากออกมา
ไอ
อื
ใช่ครับ
อันนี้มีแต่แต่เจ้าเออแล้วก็จะเหนื่อยหอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาต้องฟังปลาไปอย่างที่หัวหน้าบอกว่าถ้าปลาไปจ้าถ้ามันลงปอดไปแล้วเนี่ยยุ่งเลย
ม ครับ โอ้
ครับ
น่ากลัวขนาดนะครับแล้วเมื่อสักครู่
อืม
อ่า คุณหมอบอกว่าในละอ่อนเนี่ยมีความรุนแรงนัก ในผู้ใหญ่เนี่ยมันจะมีอาการตามนี้ตัวครับ หรือว่ามัน
เหมือนกัน
เหมือนกันก็เจ้า
เหมือนกันเลยฮะ
ครับเหมือนกันครับ มันเป็นโรค
อ๋อ
อ๋อ
เดียวกันนะครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่า อ่า ท่านใดที่ อ่า ภูมิคุ้มกันน้อยอย่างเงี้ยครับมันก็
ครับ
เจ้า
จะทำให้เกิดอาการรุนแรงนะครับ
อื
ก็จะอยู่
อืม
ม
ที่บ่ปนกับแทบทุกโรคอะนะ บ่ปนกับละอ่อนผู้สูงอายุ
ครับ
ผู้มีโรคประจำตัวครับ อัน
อืม
อืม
นี้ก็จะมีภูมิ ภูมิต้านทานที่ต่ำอยู่แล้ว
ครับ
เจ้า
โรคก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นครับ
อืมคนติเป็นนี่ก็คือต้องหยุดเฮียนก่อนเนาะเจ้า
อ่า ในส่วนของการตรงตรงนี้เป็นเรื่อง
ไปบ่ได้เนาะ
เออสำคัญเนาะนี่
สำคัญเลยนะครับอ่า ผู้ปกครองต้อง
อืม
ต้องตระหนักถึงตรงนี้ เพราะว่าจะบ่ทำให้ไปแพร่เชื้อ
อ๋อ
ครับ
ไปสู่ละอ่อนคนอื่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือโรงเรียนหรือว่าศูนย์เด็กที่เจอละอ่อนแม้แต่คนเดียวก็ตามนะครับ
อืม
ต้องที่รีบทำความสะอาด
เจ้า
ครับ
อุปกรณ์เครื่องใช้ของละอ่อนส่วนตัว
อืม
อืม
แล้วก็อุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่จะต้องใช้ร่วมกัน เช่น ราวบันไดลูกบิดเนี่ยครับ ต้องทำความสะอาด
อืม
อ่า ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดฆ่าเชื้อนะครับ
อืม
เจ้า
ทัน ทันทีทันใดเลยครับ
ครับ
จะป้องกันการอันแพร่ระบาดได้
อันนี้ต้อง
ได้ดีเลย
อ่า
อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะ
แมน
ครับ
ครับเนาะอย่างที่
อ๋อ
อืม
คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณผู้ปกครองพบว่าลูกตัวเก่าเป็น RSV แจ้งโรงเรียนตัว
ครับ
เนาะจะได้เขาจะได้จัดการได้
อืม
ครับแล้วก็หยุดโรงเรียนจน
ทันทีนะฮะ
จนอาการดีขึ้นนะครับ
แม่นเจ้า
อืม
แล้วถึงไป เพราะว่ามันจะแพร่กระจายได้ตลอดจนหายเลย
ระยะเวลาในการฮับเจื้อมันแล้วพอเขาเป็นแล้วเขาได้ยาของหมอมากินเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการรักษาประมาณกี่กี่วันหรือกี่สัปดาห์เจ้ามันถึงจะหาย
อืม
อันนี้มา มา มาแน่ มาแน่นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอาการของละอ่อนคนนั้นจะ
เจ้า ของแต่ละ
ครับ
นักจะน้อย
คน
ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนจะนักจะน้อยมากใดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พักผ่อนเพียงพอก็กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยก็
อืม
ครับ
มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยก็อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันขึ้นอยู่กับแต่ละคน
อืม
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้าเป็นหวัดเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด วัน
ครับ
เจ้า
นะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม กลุ่มโรคทางเดินหายใจนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
อื
ครับ ขึ้นอยู่แต่ละคนแห่งกรรมหนึ่ง
ม อ่าก็แล้วแต่สุขภาพของแต่ละคนเพราะว่าบ่เหมือนกัน
อืม แม่น ครับ
ครับ
บางคนก็แข็งแรงนักแข็งแรงน้อยอ่อนแอบ่เหมือนกันเนาะเจ้า
ใช่ ใช่ครับ
อย่างใดต้องหาหมอก่อนเป็นเรื่องสำคัญเนาะ
อ๋อ แม่น อ้อ
ได้ยามามันถึงดีขึ้น นะครับเนาะ
ใช่ครับ
เออ นอกจากเรื่องของ RSV แล้วตะกี้อู้เกริ่นไว้หน่อยกับโรคไข้เลือดออก
เจ้า
เราจะหันว่า อ่า สถิติของจังหวัดเชียงใหม่เรื่องโรคไข้เลือดออกตั้งแต่ต้นปีมาค่อนข้างดูมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นครับ
อืม
บัดเดลนี้เป็นอย่างไรบ้างครับโรคไข้เลือดออก
เอ่อ ไม่ใช่แค่เชียงใหม่อย่างเดียวนะ
อืม
เจ้าทั่วประเทศ
ครับทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
เลย
แต่ว่า อ่า ช่วง สอง สัปดาห์ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แนวโน้มดีขึ้นนะครับ
อืม
ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม
ครับ
เจ้า
อาจจะเนื่องมาจากว่าฝน ฝนทิ้งช่วง
อืม
นะครับ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนานหน่อย หรือว่าเรารณรงค์กันอย่างเต็มที่ เพราะว่าเดือน
ครับ
อืม
กรกฎานี่ยอดผู้ป่วย อ่า ไข้เลือดออกเฮาสูงเลยนะครับ
ครับ
เจ้า
สูงกว่าทุกๆเดือนที่ผ่านมา แล้วก็เร่งกันรณรงค์นะครับ ทางท่านผู้ว่าราชการเชียงใหม่ก็มีความห่วงใย
อืม ครับ
นะครับ จาก จากข้อมูลทางหน้าจอจะเห็นว่า
นี่อย่างที่เราหัน
เริ่ม
นี่เลยฮะ
กราฟนี่เลย
ลดลงครับเริ่มลด
ครับ
เจ้า
ลง ปกติเนี่ยคือทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จะได้รับรายงานโรคเข้ามาจากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับ วันละประมาณร้อยกว่ารายนะครับในช่วงเดือนกรก้ฎาคม
โอ
มิถุนากรกฎาคม แต่ช่วงหลังเนี่ยลดลงเหลือประมาณ
เจ้า
สามสิบสี่สิบ รายนะครับแต่ก็
ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนพอมันลดลงแล้วจะนิ่งนอนใจว่าใจ
อืม
อืม
ถ้าฝนมาแหมอย่างที่อันตะกี้ก็อุตุเปิ้นก็ประกาศแล้วนะ
พยากรณ์อากาศบอกเนาะอืม
ก็มี
ครับว่า
ครับ
ส่วน
ใช่ครับ ฝนเฮาวันนี้
เจ้า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า
เจ้า
อืม
ฝนปิ๊กมาแหม แต่ว่าเฮายังมีภาชนะที่จะเป็นแหล่งที่จะทำให้น้ำขังยุงก็วางไข่ได้แหม
ครับ อืม
อืม
หลังจากนั้นประมาณ เจ็ด วันก็จะเริ่มมียุงที่พา
อ๋อ
พาเป็นพาหะไข้เลือดออกแหมละ
เจ้า
ครับ
นะครับ
เปิ้นบอกว่าต้องระวังยุงที่มันมาเมื่อวันกะเจ้าหัวหน้า
อืม
ใช่ครับเป็นยุงลายครับ
เจ้า
ครับ
ยุงลายตัวน้อยๆ
อ้อ
ไม่ใช่ตัวยุงลายแมลงตัวใหญ่ๆที่เรารำคาญ
อ๋อเออ
บ่บ่ใจ
รำคาญ
บ่ใจ
เนาะเจ้า
ใจครับต้องเป็นยุงกลางวันครับ
บ่ใจอั้นอา
อ๋
ที่จะหากินในกลาง
ครับ
อ
วัน ตัวน้อยๆลายๆครับ
อืม
อืมเปิ้นถึงบอกว่าเวลาจะนอนเมื่อวันเนี่ยต้องกางมุ้ง
ครบเจ็บ ใช่
อืม
ต้องเอามุ้งควบให้ละเอกละอ่อนตัวเพราะมัน
ครับ
ครับ
อันตราย
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้าอู้ถึงปื้นตีที่มีการระบาดหรือว่าป้าผู้ป่วยหนักที่สุดในปื้นตีจังหวัดเชียงใหม่เฮานี่เป็นเป็นโซนใดเจ้าหัวหน้า
ลอง ลองทายแล้วครับว่า
โซนเหนือ
ที่ใดครับ
โซนใต้อ๋อ
อ่า ต้องเป็นพื้นที่ที่คนอยู่หนาแน่นแออัดนะครับ
อำเภอเมือง
ครับอ๋อ
ถ้าถึง
นี่แหละเจ้า
ในเวียงเนี่ยกะเนาะ
ใช่ครับ
เออ
<laughs> แบบบัลลอดสักเตื้อเลยครับ
ในเวียงแน่นอน ครับ
เออ
อ่า อำเภอเมืองจะเป็นอำเภอที่พบผู้ป่วยเยอะนะครับ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ อ่า พบ พบอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าปีนี้มีเพิ่มก็คืออำเภอโซนเหนือ
อืม ครับ
นะครับอำเภอโซนเหนือก็แม่อายฝางแม่อายชัยปราการ
เจ้า อ
อืม
เชียงดาวเวียงแหื
ม
ครับ
งนะครับ กลุ่มนี้ก็จะ จะเจอเยอะนะครับก็
เจ้า
ก็ส่วนโซนใต้ก็จะมีอยู่ประมาณอำเภอแม่แจ่ม
อื
ครับ
นะครับ
ม
อำเภออื่นก็พบได้ประปรายพบทุกอำเภอนะครับ
เจ้า
แล้วก็ในโซนเหนือนะครับ อ่า รอบๆอำเภอเมืองตวยนะครับ แม่ริมสันทรายหางดงเนี่ยครับนะ
แม่นหมดเลย
อืม
โดยเฉพาะอำเภอเมืองนี่จะเยอะครับ
เออ
ก็คืออันที่เป็นเวียงนะ
อืมคนนักๆอ่ะ
เออ คนนักๆ
ใช่ใช่ครับ
อืม
มี มีอุปกรณ์นักๆ มีอะหยังให้มีน้ำขัง
ใช่ ใช่
อันนี้เกิดแน่นอนนะครับ
ครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทางพี่น้องอสมหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปลงควบคุมได้ยาก
ครับ
นะครับเนื่องจากว่ามีบ้านจัดสรรเมื่อเจ้าเปิ้นก็ไป
อ๋อ
อืม
ทำงานเฮาเฮา
อืม
กับบ่สะดวก
เข้าไปสอดส่อง
ก็เข้าไป
ละ
ดูแลให้บ่ได้นะ
ได้อืม
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็จะจะยากหน่อย แต่จริงๆแล้วคือหลักของการควบคุมไข้เลือดออกคือเจ้าบ้านเจ้าของบ้านนะครับ
ครับ
ต้องดูแลบ้านตัวเองทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยตัว
อืม
อืม
เอง
ครับ
เจ้า
นะครับ โดยเฉพาะท่านที่เข้าไปเฮาเข้าไปบ่ได้อะครับ
ครับ
อืม
พื้นที่ไหนที่เข้าไปบ่ได้ครับ เปิ้นต้องช่วยกันดูแล
ต้อง
สีแดงนี่คือแม่น
อันนี้คือสีแดงๆ
เปิ้น
หมดเลยเนาะเจ้า
นี่คือ
ใช่ครับ
จุดที่มีไข้เลือดออก
โอ้โ
จุดที่มีไข้เลือดออก
ระบาดฮะ
ห
โอ
ครับ
ถ้าอู้ถึงสัดส่วนหัวหน้าเจ้าสัดส่วนของของผู้ป่วยตีมีมีอาการหนักกับเสียชีวิตนี่ปีนี้นักน้อยหมอกใดบ่ฮู้
้
ปีนี้
เจ้า
เสียชีวิตก็นักเหมือนกันของจังหวัด
โอ
ครับ
เชียงใหม่นะครับ
้
ทั้งหมดเจ็ดรายนะครับตอนนี้
ครับ
โอ้โห
และก็ที่น่าสังเกตก็คือเป็นผู้ไม่ใช่ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มวัยทำงานจนถึงผู้สูงอายุนะครับ
อืม
เกือบทั้งหมด
อืม ครับ
มีละอ่อนน้อยที่เราบอกว่าเออเมื่อก่อนเนาะเราจะเข้าใจว่าไข้เลือดออกจะเป็นโรคติดต่อในละอ่อนแต่เดี๋ยวนี้ทุกกลุ่มอายุมีละอ่อนคนเดียวครับที่เสียชีวิตอายุเจ็ด
ครับ ครับ
อ๋อ
ขวบนะครับ
อืม
เป็นกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ
นะครับ เข้าเข้ารับการรักษาช้านะครับส่วนใหญ่ที่มีปัญหาทำให้เสียชีวิตก็คือเข้ารับการรักษาช้า
อืม
ครับ
นะครับ
โอ้โห
เอ๊ะคุณหมอครับ สายพันธุ์ของโรคไข้เลือดออกที่ระบาดในปีนี้เนี่ย ต่างกับปีก่อนๆก่อนครับ เพราะว่าเขารู้ว่าเลือดออกเนี่ยมันมีอยู่สี่สายพันธุ์เนาะ
อืม
ครับ
ปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม
สายพันธุ์ไหนระบาดนัก
ในส่วนของในเขตอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอโซนใต้เนี่ยมันก็จะเป็นสายพันธุ์พื้นฐานที่อยู่ที่เคยระบาดในในบ้านเราอยู่แล้วก็คือสายพันธุ์ที่สามนะครับกับหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
อืม
นะครับเป็นหลักเลยนะครับแต่จะมีทางโซนเหนือนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการติดเชื้อมาจากเพื่อนบ้านประเทศ
เจ้า
ครับ
เพื่อนบ้านจะเป็นสายพันธุ์ที่สี่
อืม
ซึ่งสายพันธุ์ที่สี่นี่ก็จะทำให้เกิดอาการรุนแรงแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ง่าย
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ทางทีมสาธารณสุขของเราก็พยายามควบคุมโรคในพื้นที่ที่เจอสายพันธุ์ที่สี่มาให้มี
อืม
อืม
การแพร่ระบาดเป็นวงกว้างออกไปนะครับถ้ามา
ครับ
อ่า
อั้นก็จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการหนักได้นะครับเพราะฉะนั้นในบ้านเราก็ยังคงถือว่าเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่พบ
อืม
ครับ
อยู่กับหนึ่งกับสามครับ
เจ้า
อืม
ส่วนใหญ่มาตรการในการในการจัดการกับเรื่องนี้พอเฮาปะผู้ติดติดเป็นไข้เลือดออกในหมู่บ้านนั้นแล้ว
อืม ครับ
พี่น้องอสมต้องไปพ่นพ่นควันเลยเนาะเจ้าต้องไปจัดการเลย
อ่า ขอเปลี่ยน
พ่นควัน
แนวคิดตรงนี้น้อยหนึ่ง
<laughs>
คุณควัน
นะครับ
เจ้า
จริงๆแล้วคือการพ่นเนี่ยเราเราจะบะจะการพ่นป้องกันจะบ่ค่อยได้ผล
ครับ
นะครับหมายความว่า
อ๋อ
ถ้าบ่เจอผู้ป่วยเตื้อไปพ่นป้องกันเพื่อจะทำลายยุงเนี่ยบ่ค่อยได้ผลเพราะ
อ๋อ
อ่
อืม
ว่ายุงมันมีการบินอยู่
า
ครับ
ตลอดเวลานะครับ
เจ้า
ทีนี้ในการพ่นเนี่ยเราจะใช้คำว่าการพ่นฝอยละอองนะครับฝอย
ครับ
ฝอยละออง
ละอองซึ่งจะเป็นฝอยละอองที่ใสๆนะครับอันนี้จะฆ่ายุงได้ดีกว่า
อืมครับ
อ
มีประสิทธิภาพแล้วก็มีอันตรายน้อยกว่าหมอกควัน
ื ม อ
อืม
นะครับ
ื
แต่ว่าพี่น้องประชาชนก็มักจะเข้าใจแล้วก็หัน
ม
ควันมุ้งมุ้ง
อ่าเครื่องอ่า
อ่าควันกุ้ง
มุ้งเนี่ยนะครับ
เคลื่อนพุ่งควันอา
ควันกุ้มเนี่ยเจ้า
อ่าเปิ้ลก็จะภูมิใจว่าเออมันมันดีอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
สบายละ
อารู้สึกดี
แล้วคืออันตรายแล้วก็
ครับ
ประสิทธิภาพในการฆ่ายุงน้อยกว่าแบบที่เป็นฝอยละเอียดนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เรากำลังรณรงค์เปลี่ยนทัศนคติของพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ
อืม
อืม
ว่าการพ่นแบบนี้จะดีที่สุดนะครับที่เป็นฝอยละเอียดแล้วก็จะต้องพ่นหลังจากที่เราพบผู้ป่วย
ครับ
มีคนติดเชื้อ
แล้วเป็นการ
อืม
แล้ว
ฆ่ายุง
ฆ่ายุง
ในขณะที่มีเชื้อแล้วก็กัดผู้ป่วยอยู่นะครับแล้วก็
ครับ อืม
อ๋อ
แต่ละบ้านควรจะมีสเปรย์กระป๋องฉีดนะครับถ้าเจอผู้ป่วยไข้ไข้เลือดออกในบ้านปุ๊บต้องรีบทำลายยุงที่เป็นยุงลายบ้านที่ในขณะนั้นเลย
ครับ
อ
อืม
อันนี้จะเป็นการช่วยได้เยอะแต่วิธีในการป้องกันไข้เลือดออกดีที่สุดก็อย่างที่บอกคือบ่ให้มันมียุงเกิด
ืม
คว่ำเหีย
ขึ้นคือ
อืม
เออ
ทำลายแหล่ง
แต่แต่
ครับ
เพาะพันธุ์ยุงลาย
ต้นเหตุเลย
อืม
ครับ
เจ้ายังยังหัวหน้าอู้บอกว่าการการพ่นฝอยละอองเนี่ยดีกว่าอย่างในพื้นที่เฮานี่เฮามีการพ่นอันนี้ก็เจ้าฝอยละอองเนี่ย
ฝอยละออง
ครับ
มีการมีการลองแล้ว
ทุก ใช่ทุกท้องถิ่นเลยครับ
อ๋อ
ทางตรงนี้จะเป็น บทบาทของทางอปทนะครับที่มา
ครับ
อืม
ช่วย ช่วยกันในการที่จะควบคุมลูกน้ำยุงลายนะ
เจ้า
อืม
ครับในวันที่เราเจอผู้ป่วยปุ๊บนะครับ พี่น้องอสมจะลงไปละนะครับเพื่อที่จะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
อืม
ครับ
ลายนะครับแล้วก็ทางอปทก็จะพ่นทำลาย
เจ้า
อืม
ยุงตัวแก่จะควบคู่กันไปนะครับ
อย่างเฮาเป็นพี่น้องประชาชนเองอย่างหัวหน้าบอกว่าเฮาควรจะมีฟอกกี้ตีฉีดเนี่ยไว้ในบ้านแสดงว่าเฮาสามารถไปขอน้ำยาตัวนั่นได้ก็เจ้าจากอปท
อ่าแล้วแต่ทางอปทที่เปิ้นจะมีสนับสนุนแต่ละที่อย่างกำหนึ่งแ
ครับ
อ๋อ
ต่โดยส่วนใหญ่แล้วเปิ้นก็จะมี
มีฮือ
แจกให้นะครับให้
อืม
อ๋อ
ประชาชนหรือว่าถ้าบ่มีก็ซื้อเองนะครับราคา
อา
เจ้า
บัตรใดแต่ว่าควรมีติดบ้านไว้ถ้า
อ๋อ ครับ
เราเจอยุงในบ้านของเราแล้วแบบมีคนเป็นไข้เลือดออกบริเวณนั้นเราก็ฆ่าในบ้านของเราก่อนบางทีอย่างที่
อืม
อืม
บอกเนาะเรา บางเจ้าหน้าที่ลงไปพ่นบะตันเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้รับแจ้งตอนเมื่อคืนเลยต้อง
เจ้า
อืม
รอไม่เจ้ามันอาจจะบะตันเมื่อคืนแม่แรงงานเราก็ฉีด
คือถ้าเขาพ่นมันจะตายเลย
ฆ่ายุงก่อน ใช่ครับ
มันคือน้ำยาอย่างเจ้าจะไปซ้อซื้อ
อืม เอาแล้ว
ก็เป็นสเปรย์กระป๋องฆ่
เออ สเปรย์ฉีดฆ่า
ฆ่า
า
แมลง
ยุงอ๋
มาฆ่ายุง
งี้ก็ได้นะครับเนาะ
อ
ทั่วไปนะครับที่มีขาย
อ๋อ
อ๋อ
ยี่ห้อดังๆทั้งหลายครับ
อืมอันไหนก็ได้นะ ครับ
ครับ
อืม อย่างงี้คุณหมอครับต้องถามอีกว่าใน อ่า หมู่ลูกน้ำยุงลายที่เราบอกว่าเราต้องช่วยกันจัดการคว่ำมันให้หมดเนี่ย คืออย่างที่คุณหมอว่าวันนี้ฝนตกแหมประมาณเจ็ดวันเนี่ยออกมาละ ไอ้ยุงหมู่เนี่ยคือมันเกิดมามันมีเจื้อเลยเหรอครับ
อืม
หรือว่ามันต้องไปรับเจื้อที่อื่นก่อน อันนี้มีคำถามนักขนาด
อ่า โดยปกติเนี่ยยุงจะต้องไปกัดคนที่ป่วยนะครับถ้าบ้านเรามี
อ๋อ
อ๋อ
คนป่วยแสดงว่ามันต้องมียุงที่มากัดเปิ้นแล้วก็
ครับ
จะไปกัดแถมคนต่ออันนี้แสดง
อ๋
อืม
ว่ายุงจะมี
อ
อ๋อ
เชื้อแต่ว่ามันก็จะมียุงบางส่วนที่มีเชื้อแล้วแล้วไปวางไข่
ครับ
นะครับเชื้อก็จะติดไปกับยุงที่เกิดใหม่ได้นะครับ
กับ อ๋อ
เอา
ถึงถึงเราถึงว่าต้องรีบทำลายแหล่งเพาะพันธุ์
อืม
เจ้า
ยุงลาย
อือ ๆ ๆ ๆ
นะครับ
มีบ่มีบ่ฮู้แต่ต้องทำร้าย
เอาเอา
ครับ
ไว้ก่อนน่ะ
ให้เสี่ยงก่อน
ผมใช่ครับใช่ครับ
เอาให้เสี่ยงก่อนเนาะอืม
อืมเพราะว่ามันจะไปดูดเลือดของคนที่เป็น
แล้วก็มาจิ้มเรา
เลือดก็จะอยู่ติก้นมาละแล้วก็มาจิ้มเฮาเ
ครับ ครับแล้วก็
อืม
พราะฉะนั้นเราต้องฆ่ามัน
เชื้อมันก็จะปล่อยเชื้อมาได้ครับ
เออ
อืม
เวลาเราบ่สบายเนี่ยหมอเปิ้นต้องถามว่า
ครับ
มีคนในบ้านเป็นไข้เลือดออกไหมคะคนรอบ
ใช่
เอออา
บ้านเป็นก็
อืม
แม่น ๆ ๆ
มันจะสัมพันธ์กันมันจะ
อืม
ใช่
สอดคล้องกัน
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ เจือว่าหลายคนติพออยู่จะสังเกตอาการตัวเก่าละบางคนบ่สบายเป็นหวัดเป็นไออาฉันแม่นก็หรืออะหยังก็
อืม เป็นก่ออันนี้ใจก่ออืม ครับ
ข้อสังเกตของไข้เลือดออกติดต่างไปจากโรคอื่นโรคหวัดอื่นเนี่ยเจ้าหัวหน้า
ไข้สูงเฉียบพลัน
ครับ
อืม
แล้วไข้สูงลอย
ครับ
นะครับ อันนี้คือไข้เลือดออกเนาะ
อืม
ก็คืออ่ากินยาลดไข้แล้วไข้บ่ยอมลด
บ่หาย
มาลงอืม
นะครับอันนี้คือไข้สูงลอยนะครับ
เจ้า
ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นหลังจากมีไข้ก็จะเริ่มมีจ้ำเลือดนะครับ เป็นจ้ำๆออกนะครับ
อ
ครับ
ถ้าสังเกตืง่ายๆคือบริเวณท้องแขนนะครับ
ม
อืม
มันจะขาวเนาะ
ติติมันอัน
ครับ
เราจะหันได้ชัด
นี้น้อยบอบบาง
อืม
นะครับอ่า
น้อยเจ้า
ถ้ามาแน่ใจก็ลองบีบอย่างเงี้ยครับบีบ
ครับ
อ่า
เข้าแขนแล้วมันจะมีเป็นจ้ำเลือดออกนะครับ แต่ต้องมีไข้แล้วก็มีประวัติเกยโดนยุงขบยุงลายบ้านขบอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วลองมีจ้ำเลือดออกเลยครับ
เจ้า
อันนี้ถ้ามีอาการอย่างนี้ต้องรีบไปหาหมอเลยนะครับ
อืม
อืม
ถ้าทิ้งไว้เหมือนก็จะทำให้เลือดออกตามอ่าอวัยวะส่วนอื่น
เจ้า
ได้เร็วแล้วก็ทำให้อ่าร่างกายขาดไอสารเคมีอย่างต่างๆในร่างกายแล้ว
ครับ
อืม
ก็จะเสียชีวิตได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้อันตรายเลยนะครับ
แม่นเจ้า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในช่วงนี้ที่มีการระบาด ห้ามบดีซื้อยาลดไข้กลุ่มแอสไพริน
อ่
อืม
ฮือละอ่อนหรือว่าคนที่
า
ครับ
สงสัยเป็นนะครับกินนะครับ เพราะว่าจะทำให้เลือดออกได้ง่าย รวมทั้ง
อืม
อืม
ท่านผู้สูงอายุอย่างที่ยังกินยาอ่าปกติชาวบ้านจะฮ้องว่ายาแก้ปวดคลายเส้นเนาะแต่ทางการแพทย์
ครับ
อืม
เขาจะฮ้องว่ากลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยนะครับ
ครับ
กลุ่มนี้เปิ้นจะต้องให้กิน เพราะว่ามันจะกัดกระเพาะได้นะครับทำให้เลือดออก
อ
เพราะฉะนั้นต้องงดยากลุ่มนี้ก่อน
ืม
เจ้า
ถ้ากระเพาะทะลุอย่างนี้ก็จะทำให้เลือด
ครับ
ยุงไป
ออกใน
อืม
แหม
กระเพาะได้ได้เยอะ
มันจะหนักเหลือ
อืม
ครับใช่ครับอาการจะ
เก่าเนาะอืม
อืมกินไปเรื่อยก็บ่ได้
หนักหนักขึ้น
ก็บ่ได้
ครับ
นะยา
นะครับเนาะ
เจ้า
อืม
อ่ะใต้สุดอยากจะให้หัวหน้าฝากไข้เลือดออกเนี่ยค่ะฮู้ละว่าจะต้องป้องกันกันจะได้
ครับ
RSV แล้วกันเจ้าสำหรับผู้ปกครองรวมไปถึงสถาบันการศึกษาอย่างต่างๆเขาจะมีวิธีป้องกันการแพร่ระบาดโรคนี้ได้จะได้พ้องเจ้า
ครับ ในส่วนของ RSV นะครับ ติดต่อได้เหมือนกับโรคมือเท้าปากเลยนะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงไข้ไข้หวัดใหญ่ตัวนะครับ
ครับ
ช่วงนี้มีการระบาดในโรงเรียน ก็ขอให้ทางท่านผู้ปกครองและก็คุณครูผู้ดูแลเด็กนะครับ ทุกท่านได้ตรวจสอบละอ่อนนะครับ อาจจะต้องมีการวัดไข้หรือว่าสอบถามอาการทุกเช้าก่อนเข้าเรียนนะครับ ถ้าพบแล้วก็คือให้รีบแจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วทางโรงเรียนต้องอาทำความสะอาดนะครับ ฆ่าเชื้อในกลุ่มอุปกรณ์ของละอ่อน แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้สัมผัสร่วมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็แจ้งมาทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
เจ้า
ส่วนผู้ปกครองนะครับ ถ้าลูกหลานท่านเป็นโรคเหล่านี้นะครับ ท่านต้องหยุดให้ลูกหลานของท่านหยุดอยู่บ้านนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วถ้ามีอาการไข้สูงต้องรีบพาเข้าโรงพยาบาลให้คุณหมอเปิ้นรักษานะครับ เมื่อรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าอาการมานักมาอยู่บ้านก็อย่าเพิ่งให้ลูกหลานไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าโรคมันนี้นี่ต้องอาการให้หายก่อนถึงจะ
ครับ
อืม
งดถึงจะบาดทำให้การเกิดการแพร่กระจายนะครับ ส่วนโรงเรียน
เจ้า
ถ้ามีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนอย่างน้อยมากกว่า ห้า คนขึ้นไป ขอให้แจ้งมาทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เราจะมีการวางแผนร่วมกันว่าจะปิดโรงเรียนกาจะปิดห้องหรือว่าอย่างใดกา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็จะให้คำแนะนำได้อย่างถูกต้องว่าควรปฏิบัติอย่างไรอะครับ
เจ้า เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนมีความสำคัญโดยเฉพาะป่อแม่ผู้ปกครอง
นะครับ
ครับ
แจ้งไปตีโรงเรียนโรงเรียนก็จะแจ้งมาสาธารณสุขแห่งกำหนึ่งก็จะได้ช่วยกันเฝ้าระวังตัวกันนี่นะเจ้า
ครับ
วันนี้ยินดีนักๆเจ้าหัวหน้าตีได้มาอู้มาจ๋าแล้วก็คือเฮาได้ทำความรู้จักกับสองโรคนี้นักขึ้นรวมไปถึงวิธีป้องกันตัวขอบคุณ
ครับ แม่น
ครับ
เจ้า
เอาละครับ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าปิ๊กมาดูข่าวภาค กลับมาติดตามรายการเจ้าหน้าที่ภาคเหนือกันต่อนะครับ
เจ้านี่เจ้านี่
โอเคครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ